โอเคครับ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วเนาะนะครับหนึ่งหัวข้อนะครับ เป็นลักษณะของ ข้อมูลเบื้องต้นเนาะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นลักษณะข้อมูลเบื้องต้นเนาะนะครับโอเค เรามาดูครับในหัวข้อถัดไปเนาะสำหรับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะ มาดูหัวข้อที่1ครับ ของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับมาดูหัวข้อที่1ครับ หัวข้อที่1ครับมีชื่อว่าทฤษฎี คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ครับ ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์นี่คือหัวข้อแรกเนาะ ที่เรากำลังจะพบเจอมันนะ นี่คือหัวข้อแรกเนาะนะครับ โอเคครับนักเรียนครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เนื่องจาก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีการค้นพบเนาะนะครับมา ยาวนานเนาะตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนนะครับตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนเนาะมีการใช้งานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีการค้นพบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ย มีนักวิทยาศาสตร์เนาะสำหรับคนคนนี้เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกเนาะที่เสนอทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะแล้วก็ เป็นที่ยอมรับนะครับนี่คือนักวิทยาศาสตร์คนแรก ที่เสนอ ทฤษฎีนะครับครูเน้นย้ำว่าทฤษฎีเนาะเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับเขามีชื่อว่าเจมส์คลาร์กแม็กเวลล์เนาะ เขาเนี่ยได้เสนอทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะตั้งแต่ปีพุทธศักราชเท่าไหร่เนี่ย 2407 ครับ 2407 เนาะเจมส์คลาร์กแม็กเวลล์ครับได้ นำเสนอเนาะทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาครับโดยเขาบอกว่าไง เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์ได้นำเสนอ ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ โดยในขณะนั้นครับตอนที่เขานำเสนอเนี่ย ยังไม่ได้ มีการทดลองด้วยซ้ำครับ อ้าวแม็กเวลล์ครับเสนอทฤษฎีเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้ทดลองด้วยซ้ำครับนักเรียน คำถามคือ เขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ ยังไม่ได้ทดลองแล้วเขาเอาความรู้ที่ไหน เอามาตั้งเป็นทฤษฎี ของเขาเองครับ ในเมื่อยังไม่ได้ทดลองด้วยซ้ำดังนั้นครับความรู้ที่เขาเนี่ยรวบรวมแล้วก็เอามาตั้งเป็นทฤษฎีของเขาเนี่ยเขาก็ใช้ความรู้ของนักวิทยาศาสตร์คนก่อนก่อนหน้าครับที่เคยศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของ แม่เหล็กเรื่องของไฟฟ้าหรือว่าเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์คนก่อนหน้าที่เขาเนี่ยศึกษามาก่อนแล้วครับศึกษามาก่อนแล้วแม็กเวลล์ก็แค่ไป เอาความรู้ของเขาครับจากคนนู้นบ้างจากคนนี้บ้างจากคนนู้นบ้างจากคนนี้บ้างพอเอามาเสร็จปุ๊บเอามาเขียนตำราครับกลายเป็นกฎของตัวเองขึ้นมาครับก็คือ ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ครับโดยแม็กซ์เวลล์ครับเสนอทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเสนอขึ้นมาว่าอย่างไรครับมาดูครับเนี่ยครู mark เป็น ตัวดำๆให้แล้วเนาะนะครับ โอเคครับเขาบอกว่าไงเอ่ยแม็กเวลล์เสนอว่า ถ้าบริเวณใด มีการเปลี่ยนแปลงของสนาม ไฟฟ้า ก็จะ ทำให้เกิดอะไรครับ การเหนี่ยวนำให้เกิด สนามแม่เหล็กขึ้นครับ นี่คือทฤษฎีที่ แม็กซ์เวลล์ได้นำเสนอขึ้นครับ บริเวณใดก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้า จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำให้เกิด สนามแม่เหล็กขึ้นครับ งงไหม เรื่องนี้ครูสอนไปแล้วตั้งแต่บทที่1ของตอนที่เราเรียนม.6 เนาะเรื่องของแม่เหล็กและไฟฟ้าครับเราอยากจะสร้างสนามไฟฟ้าเราสามารถเอา สนามแม่เหล็กเอาไปสร้างได้เราอยากจะสร้างสนามแม่เหล็กเราเอาไฟฟ้าไปสร้างได้เพียงแค่มีเงื่อนไขง่ายๆก็คือ ทำให้มันมีการ เปลี่ยนแปลงครับนี่เห็นไหมครับเขาบอกว่า เมื่อไรก็ตามที่เราสามารถทำให้สนามแม่เหล็กหรือว่าสนามไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรเอ่ยเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็คือเปลี่ยนแปลง ฟลักครับนักเรียน เปลี่ยนแปลงฟลักนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าฝักของสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลง มันจะสร้างหรือว่ามันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก กลับกัน ถ้าเราทำให้ฟลักของสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าครับ ไม่ยากเนาะนี่คือทฤษฎีที่เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์นำเสนอขึ้นครูสรุปให้ง่ายๆ ถ้า ถ้า เดลต้า E ครับเดลต้า E เดลต้า E ก็คือสนามไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดลต้าก็คือเปลี่ยนแปลงเนาะ ถ้าเดลต้า E เปลี่ยนแปลง จะ เหนี่ยวนำ ให้เกิด สนามแม่เหล็กขึ้นครับ ถ้าทำให้สนามไฟฟ้า หรือว่าฟลักของสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก กลับกันครับตรงกันข้าม วิธีเดียวกันครับถ้า เราสามารถทำให้ สนามแม่เหล็กหรือว่าฟลักของสนามแม่เหล็กเนี่ยหรือว่าเดลต้า B เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เดลต้า B เปลี่ยนแปลง มันจะเกิดกระบวนการเหนี่ยวนำให้เกิด สนามไฟฟ้าขึ้นครับ สนามไฟฟ้าขึ้นไม่ยากเนาะนะครับเราอยากได้สนามแม่เหล็กเราก็แค่ทำให้ฟลักของสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลง ถ้าเราอยากได้สนามไฟฟ้า เราก็แค่ทำให้ฟลักแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ ฟลักแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ยากเนาะนี่ครับนี่คือครูสรุปเนาะนะครับ สิ่งที่ เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์ได้เสนอขึ้นมาครับ โดยที่ครูเน้นย้ำว่าแม็กซ์เวลล์ไม่เคยทดลองเลย อ่านตำรามาเฉยๆแล้วก็นำเสนอเป็นทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นครับ ก็คือถ้า สนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กกลับกัน ถ้าสนามแม่เหล็ก หรือว่าฟลักของสนามแม่เหล็กเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าครับ เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์ได้เสนอขึ้นเนาะ โอเคนะครับ ไม่น่ายากเนาะนะครับนี่คือสิ่งที่เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์ได้นำเสนอขึ้นแต่นักเรียนครูขอให้เครดิตเขานิดนึง เจมส์คลาร์กแม็กเวลล์เนี่ยการที่เขาจะนำเสนอทฤษฎีขึ้นมาได้เนี่ยนักเรียนเขาก็ต้องไปศึกษาตำราใช่ไหมครับจากคนที่มีความรู้ มาก่อนหน้านั้นเนาะนะครับ เขาก็ต้องให้เครดิต กับคนที่เขาไปอ่านตำราเนาะครูยกตัวอย่างครับ ความรู้ที่แม็กเวลล์เนี่ยได้ไปศึกษาแล้วก็เอามาเขียนเป็นกฎของตัวเองครับ คนแรกครับนี่คือให้เครดิตกับเขานิดนึงเนาะนะครับ ในเมื่อแม็กเวลล์เนี่ย เอาความรู้ของเขาเนี่ยเอามาใช้งานเนาะ คนแรกก็คือ คูลอมครับนักเรียนน่าจะเคยได้ยิน ชื่อของเขาแล้วเนาะนะครับ คูลอมครับนักเรียนครับครูถามหน่อย คูลอมเนี่ยนักเรียนไปเคยได้ยินมาแล้วจากเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรเอ่ยที่นักเรียนเรียนฟิสิกส์มาแล้วได้ยินชื่อของคูลอมมา คูลอมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย นักเรียน เคยได้ยินกฎของคูลอมใช่ไหม กฎของคูลอม คูลอมเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเอ่ยนักเรียน คูลอม ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้ออะไรครับ ไฟฟ้าอะไรเอ่ย ไฟฟ้า สถิตใช่ไหม คูลอมเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของประจุไฟฟ้าเนาะประจุไฟฟ้าก็คือเรื่องของตัวของไฟฟ้าสถิตเนาะนะครับก็คืออะไรเอ่ยครับคูลอมบอกว่า เมื่อมีประจุอิสระขึ้นมาหนึ่งประจุครับประจุอิสระคือประจุอะไรก็ได้จะประจุลบจะประจุบวก ประจุอะไรก็ได้ครับที่มันไม่เป็นกลางอ่ะจะประจุลบหรือประจุบวกก็ได้อย่างเช่นครูสมมุตินี่คือประจุบวก ครูสมมุตินี่คือประจุบวกครับนี่ครูลอมบอกว่าเนาะ โอเคครับบริเวณใดก็ตามครับ ที่มีประจุอิสระหนึ่งประจุเนาะ ถ้าเมื่อไหร่มีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นบริเวณนั้นครับก็จะต้องมีแรงทางไฟฟ้าครับมีแรงทางไฟฟ้าเนี่ยแผ่ออกไปทุกทิศทางเลยครับ ประจุอิสระครับไม่ว่าจะเป็นประจุบวกหรือประจุลบมันก็บริเวณนั้นจะต้องมีแรงทางไฟฟ้าเนาะ มีแรงทางไฟฟ้า แล้วครูลอมรู้ได้ไงว่าบริเวณใดมีประจุไฟฟ้าจะต้องมีแรง ทางไฟฟ้าเสมอ ครูลอมรู้ได้ไงครับ นี่คือคำถาม คูลอมรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่ที่มีประจุไฟฟ้าเนี่ยประจุอิสระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวกกับลบบริเวณนั้นต้องมีแรง คูลอมรู้ได้ไงเอ่ย จำได้ไหม คูลอมรู้ได้ไงเอ่ยมีประจุไฟฟ้าต้องมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นมีแรงเกิดขึ้นตรงนั้น มีใครตอบได้ไหมเอ่ย วิธีการก็โคตรง่ายเลยนักเรียนเราอยากรู้ว่าบริเวณไหนมีแรงทางไฟฟ้ามีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเราก็แค่เอาประจุทดสอบเอาไปวางไว้ใกล้ๆก็อย่างเช่น ถ้านี่คือประจุบวกใช่ไหมครับบริเวณนี้เนี่ยมีประจุบวกอยู่นักเรียนก็แค่เอาประจุทดสอบไปวางไว้ใกล้ๆนักเรียนก็เห็นผลละ อย่างเช่นเอาประจุลบไปวางไว้ใกล้ๆประจุบวกเนี่ยประจุลบซึ่งเป็นประจุทดสอบเนี่ยเอาไปวางไว้ใกล้ๆมันก็เกิดแรงดึงดูดใช่ไหมประจุ ตรงกันข้าม ถ้านักเรียนเอาประจุบวกไปวางไว้ใกล้ๆประจุไฟฟ้าบวกเหมือนกันวางไว้ใกล้ๆมันก็ออกแรง ผลักกันแค่นั้นแหละครับนี่คือสิ่งที่คูลอมเนี่ยพยายามศึกษาดังนั้นคูลอมก็เลยสรุป เป็นสาระสำคัญไว้ว่ามีประจุไฟฟ้า ก็ต้องมี สนามไฟฟ้าครับ มีประจุไฟฟ้าก็ต้องมีสนามไฟฟ้าซึ่งสนามไฟฟ้าที่คูลอมบอกครับเขียนเป็นสมการว่ากันได้ยังไงเอ่ยนักเรียน สนามไฟฟ้า ที่คูลอมบอก เขียนเป็นสมการว่ายังไงเอ่ย นักเรียนครับสนามไฟฟ้าหาได้จากไหน E ครับหาได้จากไหนเอ่ย E มีค่าเท่ากับ นี่คือคืนความรู้หมดแล้วใช่ไหมนักเรียน ถ้านักเรียนไปสอบเนี่ยแล้วเขาให้หาสนามไฟฟ้านักเรียนจะหายังไงเอ่ย E หาได้จากไหนครับ K Q ส่วนด้วย R กำลังสองใช่ไหมเคยเรียนเรื่องไฟฟ้าสถิตมาแล้วเนาะสนามไฟฟ้าหาได้จาก KQ ส่วนด้วย R กำลังสองเนาะนะครับดังนั้นสรุปสั้นๆง่ายๆถ้าเรามีประจุไฟฟ้า เราก็มีสนามไฟฟ้าครับมีประจุไฟฟ้าก็ต้องมีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นเนาะ นี่คือกฎของคูลอมเนาะสนามไฟฟ้าก็คือ KQ ส่วนด้วย R กำลังสองครับ นี่คือความรู้เรื่องแรกที่แม็กเวลล์ศึกษามา ก็คือไปศึกษากฎของคูลอมมาเนาะนะครับไปศึกษากฎของคูลอมมานะครับทำให้ แม็กซ์เวลล์เนี่ยก็เลยมีความรู้เพิ่มขึ้นเนาะดังนั้นถ้าเรามีประจุไฟฟ้าเราก็เหมือนกับเรามีสนามไฟฟ้าอยู่แล้วครับนักเรียน นี่คือหัวข้อแรกเนาะนะครับ โอเคต่อไปครับคนที่สองที่แม็กเวลล์พยายามไปเรียนรู้พยายามไปศึกษาเพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นกฎของตัวเองก็คือ นี่คือหัวข้อที่สองครับ คนที่สองครับชื่อว่า เออร์สแตดครับ คนที่สองที่แม็กเวลไปศึกษามา ชื่อว่าเออร์สแตดซึ่งอันนี้ครูเพิ่งสอนนักเรียนไป หัวข้อที่หนึ่ง ของบทของเทอมหนึ่งครับคริสเตียนเออร์สแตดเดี๋ยวครู ย้อนกลับไปดูให้เผื่อนักเรียนยังจำไม่ได้ ครูเคยสอนแล้วเมื่อฟิสิกส์5เรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้า แม่เหล็กไฟฟ้า หัวข้อที่หนึ่งนี่ไง คริสเตียนเออร์สแตดเนี่ยนี่คือหัวข้อที่ครูเคยสอนไปคริสเตียนเออร์สแตด เห็นไหมเคยสอนไปแล้วครับคริสเตียนเออร์สแตดบอกว่าไงเอ่ยคริสเตียนเออร์สแตดบอกว่า ถ้าประจุไฟฟ้า ถ้าประจุไฟฟ้า ถ้าประจุไฟฟ้าประจุไฟฟ้าบวกก็ได้หรือว่าประจุไฟฟ้าลบก็ได้เนาะ เกิดการอะไรเอ่ยถ้าประจุครับเกิดการเคลื่อนที่ ถ้าประจุไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนที่ในตัวนำไฟฟ้าครับนักเรียนในตัวนำไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าเป็นอะไรก็ได้ขอแค่มันนำไฟฟ้าอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นลวดเนาะง่ายสุดเลยเป็นลวดมีลวดอยู่หนึ่งเส้น การที่เราจะทำให้ประจุเคลื่อนที่ได้ ก็อย่างเช่นเราเอาลวดไปต่อกับ วงจรไฟฟ้านะครับอย่างเช่นเราเอาลวดไปต่อกับวงจรไฟฟ้า แน่นอนครับว่าเมื่อต่อ ลวดเนี่ยเข้ากับวงจรกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้ามันก็ค่อยๆไหลใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้าก็ค่อยไหล การที่กระแสไฟฟ้าไหลมันก็คือการที่ประจุ เกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหม แสดงว่าเมื่อไรที่ประจุ เกิดการเคลื่อนที่ครับเขาบอกว่าอะไรเอ่ยครับ ประจุไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนที่มันจะเกิด การเหนี่ยวนำให้เกิด สนามแม่เหล็กครับขึ้นโดยรอบครับอย่างเช่นถ้าประจุเคลื่อนที่ภายในลวดบริเวณลวดตัวนี้ครับก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น บริเวณลวดตัวนี้ ก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นโดยรอบ นี่คือคนที่สองครับ ที่ แม็กซ์เวลล์เนี่ยได้ไปศึกษาก็คือ เฮ้ยเราอยากสร้างสนามไฟฟ้าเราก็แค่มีประจุหนึ่งตัว หรือกี่ตัวก็ได้เราก็มีสนามไฟฟ้าแล้ว ถ้าเราอยาก สร้างสนามแม่เหล็กเราก็แค่ทำยังไงก็ได้ให้ประจุไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนที่เนี่ยประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ปุ๊บเคลื่อนที่ในตัวนำเนาะเคลื่อนที่ปุ๊บเกิดสนามแม่เหล็ก นี่คือคนที่สองครับที่ แม็กซ์เวลล์เนี่ย พยายามไปศึกษาเนาะทฤษฎีของเขา แล้วก็คนสุดท้ายครับ ที่แม็กเวลล์เนี่ยไปศึกษาก็คือ ไมเคิลฟาราเดย์ครับไมเคิลฟาราเดย์ไอ้นี้คือ หัวข้อหลักเนาะไมเคิลฟาราเดย์เนี่ยหัวข้อหลักของตั้งแต่ฟิสิกส์5เนาะที่นักเรียนได้ยินชื่อของเขาบ่อยๆนะครับ ไมเคิลฟาราเดย์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้ฝักแม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เกิด กระแสไฟฟ้าก็คือเหนี่ยวนำให้เกิด สนามไฟฟ้าขึ้นนั่นเอง กลับกันถ้าเราทำให้ สนามไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เกิด สนามแม่เหล็กขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่ แม็กเวลล์เนี่ยพยายามไปศึกษาจากนักวิทยาศาสตร์คนก่อนก่อนหน้าเนาะ คนก่อนก่อนหน้าซึ่งความเป็นจริงครูเนี่ยไม่ต้องเอ่ยก็ได้1 2 3เนี่ย แต่ครูอยากให้รู้เนาะว่าการที่แม็กซ์เวลล์เนี่ยอยู่ๆแม็กซ์เวลล์ได้รับการยกย่องเนี่ยว่าเป็นคนที่นำเสนอ ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นบุคคลแรกของโลกและเป็นที่ยอมรับเขา ก็ใช้ความรู้หรือว่าได้ศึกษาเนี่ยจาก ความรู้ของคนก่อนหน้าเนาะ และสุดท้ายแม็กเวลล์ก็นำเสนอทฤษฎีเป็นของตัวเองครับว่าตรงนี้ครับที่ครูเขียนให้ ถ้าทำให้สนามไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลง จะเกิดกระบวนการเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กกลับกันถ้าเราทำให้ฟลักซ์แม่เหล็ก เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เกิด การเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นครับสนามไฟฟ้าขึ้น โดยครูดอกจันไว้เลย ดอกจันไว้นะ ยังไม่ได้ โอเคครับยังไม่ได้ทดลอง แม็กเวลยังไม่ได้ทดลองเนาะแค่นำเสนอทฤษฎีขึ้นนะครับ แค่นำเสนอทฤษฎีขึ้นนะครับ โอเคทันไหมเอ่ยนะครับ นี่คือทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะของ แม็กซ์เวลล์เนาะนะครับ สองอันนี้นะครับที่ครูเน้นเนาะ นี่ครับคือสิ่งที่แม็กเวลล์นำเสนอขึ้นเนาะ นี่ครับแค่สองบรรทัดนี้เองนะครับ ถ้าทำให้ฟลักซ์ ของสนามไฟฟ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก กลับกันครับ ถ้าเราทำให้ฟลักซ์แม่เหล็ก เกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าครับนี่คือสิ่งที่แม็กเวลล์เนาะได้ นำเสนอขึ้นมานะครับ นี่คือสิ่งที่แม็กซ์เวลล์ได้นำเสนอขึ้นมาเนาะนะครับ โอเคไม่น่ายากเนาะ นะครับนี่คือทฤษฎีที่แม็กเวลล์เนาะซึ่งเป็นบุคคลแรก ได้นำเสนอขึ้นมาเนาะนะครับ แต่นักเรียนครูเน้นย้ำเนาะว่าแม็กซ์เวลล์ยังไม่ได้ทดลองดังนั้นช่วงแรกๆครับทฤษฎีที่เขานำเสนอก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะยังไม่ได้ทดลองเนาะแต่เมื่อเวลาผ่านไปนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆก็พยายามทดลอง ในสิ่งที่แม็กเวลล์ได้นำเสนอขึ้นว่า เมื่อฟลักซ์เปลี่ยนแปลงก็จะเกิดการสร้างสนามแม่เหล็กหรือการสร้างสนามไฟฟ้าใช่ไหม นักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆก็ พยายามในการทดลองว่าสิ่งที่แม็กเวลล์พูดเนี่ยเป็นจริงหรือไม่ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในหัวข้อถัดไปเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหัวข้อถัดๆไปเนาะ นะครับ โอเคนะครับนี่คือทฤษฎีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ของแม็กซ์เวลล์ครับ ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ จำสองบรรทัดด้านล่างเนาะเนี่ย สองบรรทัดเนี่ยที่ครูดอกจันไว้เนี่ยนี่คือหัวใจเนาะอันนี้คือหัวใจของมันไอ้ด้านบนเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาไปศึกษามาก่อนหน้าเนาะอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่ขอให้เข้าใจแค่สองบรรทัดตรงนี้นะครับ สองบรรทัดตรงนี้เนาะ โอเคทันนะเนาะน่าจะทันนะครับ